สวัสดีค่ะ วันนี้พี่สุจะมาแนะนำฟังก์ชันสมุดจดการบ้านของฉันที่เป็นฟังก์ชันใหม่ในระบบ Smart School นะคะ นักเรียนสามารถที่จะเข้าถึงสมุดจดการบ้านของฉันได้จากเมนูทางฝั่งซ้ายมือนะคะ จะมีคำสั่งสมุดจดการบ้านของฉัน หรือไปที่หน้าแรกนะคะ จะมีส่วนไอคอนของสมุดจดการบ้านของฉัน ซึ่งนักเรียนสามารถจะเข้าถึงสมุดจดการบ้านของฉันได้นะคะ ในส่วนของระบบสมุดจดการบ้านของฉัน จะแสดงรายการการบ้านนะคะ หน้าละ 10 รายการ หากนักเรียนมีการบ้านมากกว่า 10 รายการนะคะ ระบบจะแสดงรายการที่ 11 ในหน้าถัดไปนะคะ นักเรียนสามารถที่จะคลิกเพื่อไปดูรายการการบ้านหน้า 11 เป็นต้นไปได้ในหน้าถัดไป และสามารถที่จะย้อนกลับมาดูรายการการบ้านก่อนหน้าได้นะคะ ในรายละเอียดของรายการการบ้านที่ปรากฏในสมุดจดการบ้านนะคะ ประกอบด้วยรูปประจำวิชา ชื่อรายวิชา หัวข้อการบ้าน วันที่สั่ง กำหนดส่ง วันที่ส่ง วันที่ตรวจ และรายละเอียดนะคะ ซึ่งในแต่ละรายละเอียดนี้นักเรียนสามารถที่จะคลิกเลือกได้นะคะ เพื่อจะไปดูรายละเอียดของการบ้าน โดยระบบจะแสดงหน้าใหม่ขึ้นมานะคะ เป็นรายละเอียดของการบ้านนั้นๆ แล้วนักเรียนสามารถที่จะเลือกทำการบ้านหน้านั้นได้เลยนะคะ สามารถส่งการบ้านหน้านั้นได้นะคะ ย้อนกลับมาดูในส่วนของสมุดจดการบ้านนะคะ ในส่วนของสมุดจดการบ้านเนี่ยนักเรียนสามารถที่จะเลือกวิธีการเรียงลำดับรายการที่จะแสดงได้จากวันที่สั่งการบ้านนะคะ หรือกำหนดส่งนะคะ โดยนักเรียนคลิกไปที่วันที่สั่งการบ้านนะคะ จะมีการเรียงลำดับจากรายการล่าสุดไปหารายการเก่าสุด ถ้าคลิกอีกครั้งหนึ่งก็จะเรียงลำดับจากรายการเก่าสุด กลับมาหารายการล่าสุด สามารถที่จะทำได้ในทั้งส่วนของวันที่สั่งแล้วก็กำหนดส่งนะคะ ซึ่งสามารถทำงานได้ในลักษณะเดียวกันก็คือการเรียงลำดับจากล่าสุดไปเก่าสุด และการเรียงลำดับย้อนกลับนะคะ ส่วนวันที่ส่งนะคะ ตรงนี้เนี่ย สถานะเริ่มต้นของรายการสมุดจดการบ้านนะคะ จะแสดงรายการการบ้านทั้งหมดที่อยู่ในภาคการศึกษาปัจจุบัน ซึ่งก็คือภาคการศึกษาที่ 1 ปีการศึกษา 2564 โดยแสดงรายการการบ้านเฉพาะที่ยังไม่ส่งนะคะ แล้วก็แสดงรายการการบ้านที่สั่งในสัปดาห์นี้ สังเกตที่รายการการบ้านที่ยังไม่ส่งนะคะ ส่วนที่เป็นข้อความสีแดงแสดงว่ารายการการบ้านนั้นเนี่ยเลยกำหนดส่งที่คุณครูได้กำหนดไว้แล้วนะคะ แต่ถ้ารายการการบ้านที่เป็นข้อความสีดำปกติก็คือเป็นการบ้านที่ยังไม่เลยกำหนดส่งนะคะ ถ้านักเรียนต้องการที่จะดูรายการการบ้านทั้งหมดทั้งที่ส่งไปแล้วและที่ยังไม่ส่งนักเรียนสามารถไปคลิกที่ปุ่มได้เลยค่ะ พอคลิกที่ปุ่มแล้วเนี่ย ตัวระบบก็จะแสดงรายการการบ้านทั้งหมดนะคะข้อสังเกตนิดนึงก็คือการบ้านที่ส่งไปแล้วนะคะจะมีวันที่ที่นักเรียนส่งการบ้านนั้นๆปรากฏขึ้นแต่ในรายการการบ้านที่ยังไม่ส่งก็จะขึ้นข้อความว่ายังไม่ส่งแทนนะคะแล้วในรายการการบ้านที่นักเรียนส่งไปแล้วนะคะหากคุณครูตรวจแล้วนะคะวันที่ตรวจก็จะปรากฏเป็นวันที่คุณครูตรวจนะคะการบ้านส่วนรายการการบ้านที่นักเรียนส่งไปแล้วแต่คุณครูยังไม่ตรวจก็จะขึ้นข้อความว่ายังไม่ตรวจแทนนะคะซึ่งรายการการบ้านที่ คุณครูตรวจแล้วนักเรียนสามารถคลิกดูรายละเอียดได้นะคะคลิกไปที่ดูรายละเอียดการบ้านระบบจะแสดงหน้าใหม่ของรายละเอียดการบ้านนั้นขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนดูว่าคุณครูได้ตรวจอะไรไปนะคะคุณครูได้ให้ความคิดเห็นไว้อย่างไรนะคะแล้วก็เราก็สามารถที่จะดูรายละเอียดตรงนี้ได้หรือในส่วนที่ การแสดงตรงนี้เนี่ยนักเรียนอยากจะดูว่าการบ้านทั้งเทอมเนี้ยมีอะไรบ้างนักเรียนก็คลิกแสดงเฉพาะสัปดาห์นี้ออกค่ะไปคลิกที่ปุ่มนะคะการบ้านก็จะเป็นรายการการบ้านทั้งหมดที่อยู่ในเทอมปัจจุบันปีการศึกษาปัจจุบันนักเรียนก็สามารถที่จะคลิกเลื่อนที่จะไปดูรายการการบ้านในหน้าถัดไปได้นะคะหรือนักเรียนสามารถที่จะเปลี่ยนเลขหน้าได้สมมติอยากดูรายการหน้าที่9นะคะก็พิมพ์เลขลงไปแล้วก็กด enter รายการการบ้านในหน้าที่9จากหน้าที่10จากทั้งหมด11หน้าก็จะปรากฏขึ้นนะคะหรือในกรณีที่นักเรียนอยากจะดูรายการการบ้านของภาคการศึกษาก่อนหน้านะคะสามารถไปคลิกที่เปลี่ยนได้ค่ะ แล้วก็เลือกปีการศึกษาก่อนหน้าเช่นปีการศึกษา 2563 นะคะเลือกภาคการศึกษาที่2เลือกนะคะ ตัวระบบสมุดจดการบ้านก็จะแสดงรายการการบ้านนะคะของภาคเรียนที่2ปีการศึกษา 2563 โดยแสดงรายการทั้งหมดเลยนะคะเพราะนักเรียน ไม่ได้เลือกปุ่มนี้ให้มัน Active นะคะแล้วก็แสดงทั้งช่วงเวลานะคะก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีทั้งการบ้านที่ยังไม่ส่งและก็การบ้านที่ส่งไปแล้วนะคะถ้านักเรียนต้องการดูเฉพาะการบ้านที่ยังไม่ส่งในเทอมที่แล้วนักเรียนก็แค่คลิกปุ่ม นะคะรายการการบ้านก็จะปรากฏเฉพาะการบ้านที่ยังไม่ส่งขึ้นมานะคะนักเรียนก็สามารถที่จะคลิกเพื่อที่จะไปดูรายละเอียดของการบ้านได้สามารถที่จะทำการบ้านแล้วก็ส่งการบ้านได้นะคะในกรณีที่อาจารย์อนุญาตให้นักเรียนส่งหลังจากกำหนดแต่ถ้าอาจารย์ไม่อนุญาตก็จะดูได้อย่างเดียวนะคะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นส่วนของระบบสมุดจดการบ้านของนักเรียนค่ะ